ขอบคุณพระเจ้านะคะ การอัศจรรย์ คล้ายๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะเลี้ยงคนถึงเป็นหมื่นเลยนะคะ แต่ การอัศจรรย์อีกตอนหนึ่งนะคะ ก็ปรากฏอยู่ใน พงศ์กษัตริย์นะคะ พงศ์กษัตริย์บทที่สี่ข้อหนึ่งถึงเจ็ดนะ ถ้าที่เมย์ไปดูมานะคะ ก็ มันเป็นที่จดจำในใจของพวกเรานะคะ การอัศจรรย์เขาเรียกว่าน้ำมันของหญิงม่ายนะคะ อันตอนที่ เอลิชาเนี่ยช่วย หญิงม่ายคนนี้ใช้หนี้นะคะ หลังจากที่สามีของนางตายนางก็จะมีหนี้อยู่เนาะ แล้วก็ นางก็ไปวิงวอนเอลิชาให้ช่วยนางนะคะ อ่าในการใช้หนี้เนาะ การใช้หนี้ก็ไม่รู้ไม่ไม่ไม่ใช่ ให้เอลิชาเอาเงินเอลิชาไปช่วยนะ คือแบบหาวิธีใดก็ตามในการที่จะช่วยนาง เพราะว่าตอนเนี้ยเจ้าหนี้จะมาเอาลูกของลูกชายของนางไปแล้วเนาะ ถ้าหากว่าไม่มีเงินใช้หนี้เนาะ ตอนนั้นนางก็จึงไปอ้อนวอนเอลิชานะคะ เพื่อ หาทางช่วยนางเนาะ เอลิชาก็เลยถามนางว่าในบ้านของท่านมีอะไรเหลืออยู่บ้าง ประมาณว่าพอที่จะขายได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางก็บอกว่ามีน้ำมันมะกอกอยู่ไหเล็กๆอยู่ไหหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเอลิชาก็บอกให้นางเนี่ย ไปเอาน้ำมันมะกอกนั้นมาแล้วก็ ไปขอยืมภาชนะในเพื่อนบ้านมานะคะ ไปมาใส่น้ำมันนี่เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อนางรับไหนี่กลับไปแล้วนะคะ ภาชนะพร้อมภาชนะให้ลูกไปยืมภาชนะเพื่อนบ้านมาหมดละ ก็ ให้นางเข้าไปในบ้านแล้วขังตัวเองกับลูกไว้ในบ้านเนาะ หลังจากนั้นก็ น้ำมันในไหนางก็จะเทน้ำมันออกจากไหนะคะ ออกจากไหไปใส่ภาชนะอื่นอื่นอื่นจนเต็ม เต็มทุกภาชนะนะคะ ที่เขาเตรียมมาเนาะ ที่ไปยืมเพื่อนบ้านมาที่อะไรมานี่จนเต็มหมดเนาะ หลังจากนั้น ก็ พอนางถามว่ามีอีกไหม ถามลูกชายว่ามีอีกไหม ลูกชายก็ตอบว่าหมดแล้วนะคะ ทันใดนั้นน้ำมัน ที่อยู่ในไหก็หยุดไหลนะคะ ก็หยุดไหลก็เต็ม หลังจากนั้น เอลิชาก็บอกให้หญิงม่ายคนนี้เนี่ยเอาน้ำมันมะกอกเนี่ยไปขาย นะคะ เอาเงินไปชำระหนี้ หรือเอาน้ำมันมะกอกไปไปชำระหนี้เลยที่เพราะว่ามันคิดเป็นมูลค่าได้เนาะ เป็นจำนวนเงินได้ แล้วก็ หลังจากนั้นให้เอาไปขายเพื่อที่จะเก็บเงินเนี้ยเอาไว้เพื่อเลี้ยงดูลูกตัวเอง แล้วก็หลังจากชำระหนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ยังเหลือสำหรับเลี้ยงชีพตัวเองได้อีกนะคะ อันนี้เป็นการอัศจรรย์ดูเหมือนจะเล็กๆแต่ก็ใหญ่เหมือนกันกับ การเลี้ยงคน ห้าพัน คน เพราะว่าการลักษณะตอนนั้นเมย์ก็จะจำได้ว่าเออหักขนมปังแล้วก็วนไปวนไปนะคะ ก็ไม่ได้ดูว่าน้ำขนมปังมาจากไหน แต่รู้สึกว่า ศิษย์ก็จะยกผ่านไปผ่านไปอะไรอย่างนี้นะคะ เช่นเดียวกันกับหญิงม่ายคนนี้ก็จะ น้ำมันเต็มไหแล้วก็เทออกเทออกใส่ภาชนะทุกอันเต็มหมดนะคะ หลังจากนั้น เพราะว่าตัว หญิงม่ายคนนี้เป็นภรรยาของผู้เผยพระวจนะ เหมือนกันนะคะเป็นผู้เผยพระวจนะเหมือนกันหลังจากนั้นสามีของนางก็เสียชีวิตลงนะคะหลังจากนั้นนางก็ต้องเลี้ยงดูลูกสองคนนะก็ เกิดภาระหนี้สินอะไรประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นก็ไปขอความช่วยเหลือจากเอลิเอลิเอลิชาเนาะเอลิชาก็ได้ที่เราพูดกันจนติดปากจนทุกวันนี้นะคะน้ำมันของหญิงม่ายเนาะอันนี้เป็นการอัศจรรย์หนึ่งที่ มันเล็กๆแต่มันมันอันนี้เขาทำสำหรับครอบครัวเดียวนะคะแต่ว่าการช่วยเหลือคล้ายกันมากเนาะทุกๆครั้งที่เราเกิดภาวะความตีบตันหรือว่าความจำกัดเนี่ย เมย์เองก็จะนึกถึงอ่าส่วนมากเมย์ก็จะนึกถึง น้ำมันของหญิงม่ายเนาะจะเร็วกว่าเอ การเลี้ยงคน ห้าพัน คนบางทีเราว่ามันเป็นลักษณะขององค์กรเนาะเหมือนองค์กรใหญ่ๆเหมือน ตัวคริสตจักรหรือว่าเหมือน ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าหากว่าหญิงม่ายนี่มันเป็นประมาณครอบครัวอะไรประมาณนี้เนาะการช่วยเหลือของพระเจ้าก็จะไม่ใช่ช่วยแค่ให้ผ่านตรงจุดนั้นเรียกว่าช่วยเบ็ดเสร็จนะคะตลอด ไปเลยนะคะหลังจากนั้นก็จะมีเงินเหลือมีหลายเหตุการณ์นะคะการอัศจรรย์แบบนี้อันนี้ในพระคัมภีร์เดิมเนาะมันคล้ายกันเมย์ก็เลยยกมาเล่าให้ฟังคล้ายๆกันนะคะ เอามาหนุนใจตัวเองด้วยเวลาที่ตัวเองเกิดสภาวะแบบนั้นตัวเองก็จะ ก็ก็จะให้มีความเชื่อนะคะว่าพระเจ้ารับรองไม่ใช่รับรองแค่ ให้ให้เรื่องนี้จบคือรับรองต่อไปอีกนะ อันนี้อันนี้อันนี้โอ้โหอ่านแล้วมันจะร้องไห้เลยนะคะเนาะ ก็ค่ำคืนนี้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะขอให้การอัศจรรย์เหล่านี้เกิดขึ้นกับ ทุกๆคนนะคะที่ที่ที่เวลารู้สึกเรา เราเราอาจจะรู้สึกตีบตันรู้สึกคิดไม่ออกรู้สึก ถูกจำกัดอะไรอย่างนี้นะคะก็ขอให้พระคำตอนนี้นะคะใน พงศ์กษัตริย์บทที่สี่ข้อหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยหนุนใจเราแล้วก็การเลี้ยงคน ห้าพัน คนของพระเยซูก็หนุนใจเราด้วยเช่นเดียวกันเพราะพระเจ้าไม่จำกัดจริงๆนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะค่ำคืนนี้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะไปแล้ว